เอานักเรียนสวัสดีครับพบกับคุณน็อตเช่นเคยนะครับออกกำลังกายง่ายๆอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้เรามาเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับหน้าท้องแต่เป็นท้องส่วนข้างนะครับ ง่ายๆนะครับ เราจะใช้การ เอนตัวนะครับ และการยกเข่านะครับประสานกันนะครับ ใช้มือนะครับ อย่ากดคอนะครับ วางไว้ที่ท้ายทอยนะครับ แล้วยกเข่าขึ้นมาด้านข้างนะครับ แล้วก้มตัวลงไปนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เราจะทำทีละข้างนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อได้ทำงาน นะครับ ซ้ำๆนะครับ โอเคนะครับ เราจะเริ่มทางด้าน ซ้ายก่อนนะครับ เราจะทำ15 ครั้งนะครับ โอเคนะครับ พร้อม ไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5โอเคครับ เปลี่ยนข้างครับ15 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5โอเคนะครับ วันนี้ให้3ท่าเลยนะครับ ต่อไปทั้ง2ข้าง อันนี้ลดให้10 ทีนะครับ พร้อมนะครับ เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่าลืมนะครับ3ท่านะครับ ด้านซ้ายก่อน แล้วก็ด้านขวา แล้วก็สลับซ้ายขวานะครับ อย่าลืม ถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ครูน็อตดูด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe